สวัสดีค่ะ วันนี้ไผ่ก็จะมาแต่งลุคเอ่อโทนฝรั่งที่ฝรั่งชอบแต่งกันนะคะ ก็จะออกเป็นแนว glow glow แบบนี้น้ำตาลแทนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตาก็จะเน้นตาเข้มๆเอ่อที่ขนตาค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ แล้วก็คัดเบ้าแบบโทนสีน้ำตาล ก็เป็นแนวๆนี้นะคะ ก็ยังไงลองไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะอันดับแรกนะคะไผ่ก็จะมาติดที่ติดตาสองชั้นนะคะ ก็จะติดให้ชั้นตาดูใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ เราก็มาลงรองพื้นนะคะ วันนี้ไผ่จะมาใช้รองพื้นของ Cover Mark นะคะ ลงไปที่หน้า ห้า จุดตามนี้เลยค่ะ ไผ่จะใช้ฟองน้ำในการเกลี่ยรองพื้นนะคะ เอ่อ ก็ชุบน้ำแล้วก็บีบให้พอหมาดๆนะคะ แล้วก็จะช่วยให้รองพื้นเนี่ยติดทนนะคะ ต่อมาเราก็จะมาลงคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ เอ่อ ก็มาใช้ Maybelline เหมือนเดิมเลยค่ะ ไผ่จะลงในบริเวณที่เกือบมาถึงแก้มนะคะ เพราะว่าต้องการที่จะเพิ่มมิติให้กับใบหน้าค่ะ ก็ใช้ฟองน้ำเกลี่ยเหมือนกับการเกลี่ยรองพื้นเลยนะคะ ค่ะหลังจากลงรองพื้นเสร็จแล้วเราก็จะมาเขียนขอบตากันนะคะ ก็จะมาใช้ Mistine นะคะ ตัวนี้จะเขียนได้ทั้ง เอ่อ ไลเนอร์ แล้วก็อายไลเนอร์นะคะ ซึ่งไผ่ก็จะลงเป็นเหมือนกับอายแชโดว์เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะใช้แปรงเกลี่ย ก็พยายามให้มันอยู่ในบริเวณของขอบตานะคะ ต่อจากนั้นก็จะใช้ Naked Palette ทู นะคะ สีน้ำตาลเข้มตัวนี้นะคะ ในการลงทับสี อายแชโดว์ สีดำเมื่อกี้ที่เราเกลี่ยไปนะคะ เกลี่ยซ้ำลงไปเลย ต่อจากนั้นไผ่จะมาใช้ palette ของ Wet n Wild ตัวสีส้มสีนี้นะคะ ในการคัดเบ้านะคะ รอบนี้จะไม่ได้ลงแค่เฉพาะสามเหลี่ยม หางตาตรงสามเหลี่ยมเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ไผ่จะคัดมาถึง เอ่อ เกือบเกือบหัวตาเลยนะคะ ไผ่ก็จะมาใช้ตัวสีเข้มขึ้นมาอีกเฉดหนึ่งนะคะ ผสมกับตัวสีส้มตะกี้นี้ในการคัดเบ้าตรงหางตานะคะ เพื่อให้เกิด definition มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้แปรงสะอาดๆในการเกลี่ยเพื่อให้สีมันดูกลมกลืนกันนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้สีน้ำตาลนะคะ ลงในขอบตาล่างค่ะ ค่ะ ต่อไปไผ่ก็จะใช้อายไลเนอร์ของ Mistine ในการเขียน inliner นะคะ หลังจากเขียน inliner แล้วไผ่ก็จะใช้ Mistine แท่งนี้ล่ะค่ะ เขียนอายไลเนอร์ต่อเลยค่ะ พร้อมกับการเขียนขอบตาล่างด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาลงแป้งที่หน้ากันนะคะ วันนี้ไผ่จะมาใช้แป้งของบลูชัวนะคะ ก็จะใช้แปรงในการเอ่อลงแป้งนะคะ ค่ะไผ่จะมาใช้แป้งบลูชัวอีกเบอร์หนึ่งนะคะ เป็นสีเข้มในการมาไฮไลท์กรอบหน้านะคะ คือตอนนี้จะบอกว่าเออเป็นการซื้อผิดนะคะ แต่ถ้าเราซื้อผิดแล้วเราก็เอามาใช้เป็นไฮไลท์ หรือว่าจะใช้เป็น contour ก็ได้นะคะ ต่อจากนั้นไผ่ก็จะใช้แป้งเบอร์เข้มนี่แหละค่ะในการ contour ดั้งนะคะ ต่อไปก็มาเขียนคิ้วกัน ไผ่ก็ใช้ตัวเดิมเลยค่ะ ของ Revlon นะคะ วันนี้จะเขียน คิ้วไม่หนานะคะ จะเป็นยาวๆ เพราะว่าฝรั่งจะคิ้วไม่ได้หนาเหมือนพวกเกาหลีอะไรประมาณนี้ค่ะ วันนี้ก็จะมาปัดมาสคาร่าคิ้วด้วยนะคะ วันนี้ไผ่ใช้เป็นของ Maybelline นะคะ ปัดมาสคาร่าแล้วไผ่ก็ยังจะต้องการที่จะลงฝุ่นให้กับคิ้วนะคะ ตัวนี้ใช้เป็นของเคทนะคะ ไผ่จะใช้สีอ่อนกับน้ำตาลตรงกลางนี้นะคะ ในการเเกลี่ยอีกรอบหนึ่ง ทีนี้เรากลับมาไฮไลท์ดั้งกันอีกนะคะ พอดีข้ามไปข้ามมาไม่เป็นไรเนาะ ก็จะใช้ Naked ในการไฮไลท์ดั้งอีกทีนะคะ ทีนี้ก็จะมาปัดแก้มกัน วันนี้ไผ่จะใช้ของแคนนิกนะคะ ตัวสีส้มๆในการปัดแก้มจะได้ดูกลมกลืนกับโทนสีน้ำตาลของเรากันนะคะ ใกล้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเรามา ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันนะคะ วันนี้ก็จะใช้มาสคาร่าของ เอ่อ Maybelline สีม่วงนี้นะคะ ในการปัดมาสคาร่าทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยนะคะ แต่ก็ปัดพอดีพอดีไม่ต้องมาก เพราะว่าเดี๋ยวไผ่จะมาติดขนตาทั้งข้างบนและข้างล่างเลย ติดขนตาข้างล่างก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะคะ ไผ่จะตัดขนตาล่างแบ่งทีละครึ่งนะคะ เพื่อการสะดวกในการติดด้วยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราก็จะมาทาปากกัน วันนี้ไผ่จะมาใช้ Wet n Wild สองสีคู่กันนะคะ เราจะใช้สองสีนี้ผสมกัน ก็คือไผ่จะลงสีเข้มก่อน ต่อไปก็จะลงสีอ่อน ก็คือแบบอีออนนะคะ ทับไปเลย
ถ้าเพื่อนๆชอบลุคนี้ยังไง ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์หรือแชร์คลิปวิดีโอนี้นะคะ หรือจะไปติดตามกันใน YouTube ช่อง AmSunizzy Channel นะคะ ยังไงฝากด้วยแล้วกันค่ะ วันนี้ไผ่ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ